เยอะด้วยนะ เอาจะอัดใหม่อีกรอบนึงได้ไม่มีปัญหาอ่ะอัดยังจ๊ะ อัดแล้วนะมา ไม่ใช่อัดกล้องหน้านะ กล้องหลังนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ทำไมครับแม่ ถ่ายไม่ตรงหน้าร้องไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ต้องดูภาพก็ได้ฟังเสียงเอาแนบหูไปงี้ เปิดแนบหู อย่าบอกนะลืมอัดถ่ายเมื่อกี้ลืมกด
น่าจะจริงด้วยที่แม่แลบลิ้นแล้วอ่ะ
ฮะ นอกจากถ่ายไม่ตรงแล้วไม่ได้กดอีก เอาคุณแม่เอาสั่งให้หนูนี่มา
เออ
มานี่
นี่
สงสัยชอบจริงเอามาถือให้หนูเอามาเอาให้หน่อยเอานี่
ถ่ายเองเลยลูก เอาชัดๆ
อาจารย์ขออีกทีอำนาจความคิดถึง
แม่ยิ้มด้วยแม่
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ถ่ายแล้วนะจ๊ะถ่ายแล้วนะ34วินาทีนะครับลองเปิดฟังดูนะคุณแม่นะครับนะ
โอ้
เข้าไปในแกลเลอรี่นะคุณแม่นะแล้วก็กดเข้าไปดูนะ
นี่พิเศษเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
แม่บอกอะไรนะขออีกสักรอบอีกสักรอบ
นั่นถือโทรศัพท์แม่จ๋าผิดด้านแม่ กลับหัวแม่
นี่โทรศัพท์แม่เขาจริงๆไหมเนี่ย
ของแม่เขาจริงๆนี่เมื่อกี้เอาปุ่มไปข้างบนเอาไปข้างล่างกดจ้าคุณแม่จ๋า ฮะ ได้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 ไหมฮะ